สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะมาพบกันในช่อง Pp Pp นะครับผม สวัสดีครับแอดมินคนเดิมนะครับผม ปู่เยี่ยมพารวย ปู่เยี่ยมนะครับผม พบกันในช่อง Pp Pp อ่ะ หายหน้าหายตาไปนานนะช่องนี้ ไม่ได้ลงสักงวดที่แล้วนะฮะ มาโผล่งวดนี้ นะครับผม เอฟ ซี แฟนช่องที่กำลังติดตามก็ต้องขออภัยโทษด้วยนะครับ อืมเพราะว่า เราเว้นการลงเลขต่อเนื่องนะครับผม แต่งวดนี้ จะลงต่อเนื่องให้ท่านชมนะฮะ เรามาตามเลขวิ่งกันก่อนนะครับในงวดนี้ เลขวิ่งง่ายๆนะเลขวิ่งง่ายๆมีแนวทางให้เห็น เข้าตรงๆจะจะ อ่ะจะจับเลข วิ่งนะฮะที่เป็นเลขแทนกันให้ด้วยนะครับผม เลขวิ่งและเลขแทนกันตามชมนะครับผม ว่าเลขวิ่งแทนกันเนี่ยเข้ากันได้ไหมนะฮะ ตามชมนะครับผม ที่เห็นก็วัวกำลังกินหญ้าแหละครับทางโน้น นะครับ เดี๋ยวเขียนหัวมาก่อนนะครับผม เลขวิ่ง สองตัว มาตัว นะครับงวดสิบหกสค หกห้า อ่ะตามชมกันนะครับผม เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วเห็นไหม ถ้าไม่เห็นจะขยับเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง อ่ารู้สึกว่ามันจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ อันหนึ่งเท่าเอาขยายขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เลขวิ่งอ่า เราจะทวนให้สักสองสามงวด สี่งวดห้างวดพอนะฮะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลข อ่าจะทำเป็นสองฝั่งนะ อ่างวดออกเก้าหก อ่าเลขวิ่งมาที่ตัวไหนครับผม มาที่เก้ากับศูนย์ครับ เข้าไหมเข้าที่ศูนย์เจ็ดครับผม เข้าที่ศูนย์เจ็ด นะฮะ ตรงนี้เป็นวิ่งก็แล้วกันฮะ อ่าศูนย์เจ็ด มาศูนย์กับหนึ่งนะ เดี๋ยว วง มาร์กตัวถูกไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเข้าที่ศูนย์นะฮะ ศูนย์เจ็ด วิ่งศูนย์กับหนึ่ง ออกหนึ่งเจ็ดนะฮะ งวดถัดมาออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเข้าไหมเข้าที่หนึ่งครับผม อ่าหนึ่งเจ็ดวิ่งที่ตัวไหนครับ วิ่งศูนย์กับหนึ่งอีกนะฮะ แม่ตัดสินใจยากมันมาเหมือนกันเลย งวดงวดนี้มาที่ศูนย์แล้วครับผมศูนย์ห้า ออกศูนย์ห้าเห็นไหมสี่ศูนย์ห้านะฮะ ศูนย์ห้าอ่าวิ่งที่ตัวไหนครับ วิ่งที่แปดกับเก้าครับผม นึกว่าจะไม่มา มาไหมแปดกับเก้ามาไหม เข้าเก้าสี่แล้วครับผม อ่ะเก้าสี่ วิ่งอีก วิ่งตัวไหนครับเก้าสี่วิ่งงวดนี้นะวิ่งที่เจ็ดกับแปด นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเออนี่เห็นชัดเจนแล้วนะ เก้าสี่วิ่งที่เจ็ดกับแปดแปดจะมาไหมเจ็ดจะมาไหมนะฮะ อ่ะเรามาดูแนวทางเลขวิ่งอีกแนวทางหนึ่งนะ เราจะใช้เลขแทนกันนะฮะ ทางนี้เป็นเลขแทนกันนะฮะ เก้าหก แทนด้วยสี่หนึ่งนะฮะ สี่หนึ่งเลขวิ่งจะมาตัวไหนครับผม หกแทนด้วยสี่หนึ่ง อ่าฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะจับสี่ตัวนะ สี่ห้าหกเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดครับผม อ่าศูนย์เจ็ดเลขแทนกันก็คือห้าสองนะครับผม ห้าสอง อ่าได้เลขติดสี่ตัวนะครับผม ห้าหกเจ็ดแปด เข้าที่หนึ่งเจ็ดครับผม อ่าหนึ่งเจ็ดเลขแทนกันก็คือศูนย์สอง อ้าวหกสองนะครับผม หกสอง ได้เลขวิ่งที่ห้าหกเจ็ดแปด เข้าไหมครับ เข้าศูนย์ห้าครับผม ศูนย์ห้า อ่าศูนย์ห้าเลขแทนกันก็คือห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ได้เลขวิ่งที่ได้เลขติดนะฮะเลขวิ่งเลขติดติดนะฮะสามสี่ห้าหก เข้าตัวไหนครับเข้าที่เก้าสี่ครับผมมีสี่ไหมมี อ่าต่อไป อ่าลืมมองจอนะอ่า ไล่ใหม่นะสี่หนึ่ง เก้าหกเลขแทนกันก็คือสี่หนึ่ง สี่หนึ่งจะมีเลขติดสี่ห้าหกเจ็ดเข้าไหมเข้าเจ็ดนะครับผม ปั้งนะ ศูนย์เจ็ดเลขแทนกันก็คือห้าสองนะ ห้าสองเข้าที่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะติดสี่ตัวได้หนึ่งเจ็ดเข้าไหมเข้าปั้ง เอา หนึ่งเจ็ดเลขแทนกันก็คือหกสองนะ อ่าเลขเดินจากเลขติดก็คือได้ห้าหกเจ็ดแปดได้ออกศูนย์ห้านี่ห้ามาร์กไว้แล้วเข้าไหมเข้าปั้งนะฮะ ห้าศูนย์ เลขที่ติดกันก็คือ เลขที่มาคือสามสี่ห้าหกเข้าไหมครับเข้าปั้งนะฮะ เอาเก้าสี่ เลขแทนกันของเก้าสี่ก็คือสี่กับเก้านะฮะ สี่กับเก้า ได้สองสาม สี่ห้า อ่า ฝั่งนี้ก็เดินดีนะรับกันพอดีฝั่งนี้ก็เดินดีนะเข้าปั้ง ปั้ง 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 นะครับ อ่ะงวดนี้ งวดนี้เก้าสี่ได้วิ่งที่เจ็ดกับแปดนะครับผม อ่าฝั่งนี้ได้สองสามสี่ห้า อ่าสายวิ่งสายลูดนะฮะวิ่งสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับผม บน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 นะฮะในงวดนี้นะฮะ เราจะรอผลกันนะ ว่าวิ่งจะเข้าไหมนะ เราจะมาดูกันว่าระหว่างเจ็ดกับแปดตัวไหนจะมา จับมาใส่ฝั่งนี้ถูกกันพอดีนะครับผมนี่เก้าศูนย์นี่เห็นไหม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดได้เลขแปดตัวศูนย์หนึ่งก็ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเข้าที่หนึ่งเจ็ดได้เลขแปดตัว ศูนย์ก็หนึ่งได้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เข้าที่ศูนย์ห้าปั้งนะศูนย์ห้าแปดกับเก้านะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเข้าที่เก้าสี่ปั้ง งวดนี้นะครับ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าหรือแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า อ่าไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะ แต่ตัวเลขนี่ออกได้ทุกตัวนะครับผม อ่ะเราตามเลขวิ่งกัน ใครได้เลขวิ่งชุดนี้ไปเห็นแล้วก็ จับไม่ยากนะฮะ เอฟ ซี แฟนช่องจับได้ง่ายๆนะครับผม อ่ะตามไปปากกาทันไหม ไม่ทันก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่จับเลขที่ แอดมินคนเดิมปูเยี่ยม นะพูดในช่อง Pp Pp นะฮะ ตามแค่นี้นะครับผม อ่ะขอบคุณมากครับหมดเวลาพอดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม อ่ะมีไม่อดหมดไม่มีนะครับผม คำว่ามีอย่าให้หมดคำว่าอดอย่าให้มีกับท่านนะครับผมมาโชคดีนะครับ ปังปังรางวัลที่หนึ่งกันเลยนะฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป